ตรงนี้มันก็จะมีวัด
ไปดิไปดูลูก ระวังหมาลูกระวังหมา เต็มเลยนะมันลูก ลุงเขามาจอดพักกันเห็นป่ะ เห็นป่ะลูก หมูครับ เรืออะไรครับเนี่ยเขาเรียกเรืออะไร อันนี้เรือโยงลูก
ถ้าอันนี้ยาลำล่า
ครับวันนี้พาน้องหมูก่อนเข้าโรงเรียนนะครับพามาดูเรือครับแม่น้ำท่าจีน พี่ๆเขามาจอดพัก สวยไหมลูก เรือโยงครับ น้องหมูหันมาหันมาหน่อยลูกหันมาหน่อยเร็ว อ่าสู้ครับสู้วันนี้เปิดเปิดเรือวันจันทร์ครับ เรือโยงครับ นู่นครับนู่นลำนู้นกำลังไปครับนู่นลอดลอดแม่น้ำ ลอดสะพานใหม่ข้ามแม่น้ำท่าจีนครับนู่นครับไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นแล้วหนึ่งลำครับ พาน้องหมูมาดูครับ นู่นน้องหมูนู่นไปนู่นนู่นดูนู่นเห็นป่ะนู่นลำหนึ่งนู่นไปนู่นแล้วนู่นลุงเขาไปนู่นแล้วนู่นเห็นป่ะ นี่นี่นี่มาอีกลำแล้วนี่นี่วิ่งไปนู่นแล้วนู่นพี่เขาออกทำงานกันแล้วนู่น วิ่งไปนู่นแล้ว ครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาน้องหมู ไปเข้าโรงเรียนกันครับสวัสดีครับ ครับมาอีกหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้น้ำลงครับผม มาจอดเทียบครับอ่าน้องหมูน้องหมูน้องหมูครับนี่นู่นนู่นมาอีกลำแล้วนู่นเห็นป่ะนู่นเห็นป่ะนู่น เห็นป่ะ ไหนไหนเข้าเข้าเฟรมหน่อยลูกเข้าเฟรมหน่อยเข้าเฟรมเดินไปหน่อยลูกไปดูเรือหน่อยลูก เออ เอาไม่เอาดิไม่เอาดิลูกมาแล้วครับมาแล้วครับ เออจอด เออจอดเทียบครับโอเคครับ